ครับแคว้นล้านนาโบราณนั่นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ อืม นับตั้งแต่สุโขทัยนี่นะครับ ไปจนถึงปู๊นนะครับ สิบสองปันนาเมืองจีนมันแห่มาหา มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ตี้เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับ อย่างเช่น ไตยวน ไตลัวะ ไตลื้อ ไตเขิน ไตยองนะครับ สี่ห้าเผ่าพันธุ์หลักๆ นะครับ หมู่นี้เปิ้นใจ๊ภาษาเขียนเดียวกั๋นนะครับ ก็คืออักขระล้านนานั่นนะครับ แต่สำเนียงก๋านอู้นั้นมันก็จะอาจผิดเพี้ยนกั๋นไปนิดๆ นะครับ แต่ฟังกั๋นฮู้เรื่องอยู่นะครับ ทีนี้มันอย่างว่าภาษาล้านนาของเฮาเนี่ยมันผ่านมาบ่าเดี่ยวนี้มันก็สิบรุ่น ซาวรุ่น สิบเจ้น ซาวเจ้นแล้วนะครับ หันก่อ บ่าเดี่ยวนี้ป๋ายๆ มันโฮะกั๋นไปหมดแล้วนะครับ อัน อ่า ส่วนใหญ่มันก็ยังเขียนเหมือนกั๋นอยู่นะครับ แต่บางกำนะครับ มันก็อย่างว่านะครับ แต่ละเผ่าพันธุ์นะเปิ้นก็อันเขียนแตกต่างกั๋นไปนิดๆ นะครับ แต่มันก็อย่างว่าเฮาก็จะไปทึกทักกั๋นเสียนะครับ ว่าอันตั๋วนั้นเปิ้นเขียนผิดเขียนถูกนะครับ เฮามาวิเคราะห์กั๋นต๋ามหลักภาษาล้านนาเลยนะครับ แล้วค่อยว่ากั๋นนะครับ วันนี้มันจะเถิงกำว่านะครับ ก็มา ก็มี อ่า อันนี้มันก็มี ก็มานะครับ แต่โบราณนะเปิ้นเขียนเป๋นก็นะครับ ก็มี ก็มานะครับ ไอ้กำว่าก็นั่นนะครับ เฮามากอยเลยนะครับ หันก่อ ก็นะครับ มา หันก่อ อันถ้าเฮาจะเขียนว่าก็มี ก็มา มันก็เอาตั๋วกะเขียนแล้วก็มา บ่ยากนะครับ หันก่อ หันก่อ อ่า ไม้ก๋อ ตั๋วกะไม้ก๋อ มันก็อันใส่ไม้ยอเข้าไป มันก็ก่อนะครับ มา ทีนี้ก็อย่างว่านะครับ กำนี้มันไปตรงกับว่าอันก่อร่างสร้างตั๋ว ก่อเนื้อ ก่อตั๋ว ก่อสร้าง ก่อ ได้ก่อ อะหยังวะนั้นมันสะปะสะเปนนะ เปิ้นก็เลยไปเขียนเป๋น เป๋นกำว่าก่อแบบไทยนั่นแหละครับ แต่เปิ้นก็อ่านแบบก่อนั่นนะครับ หันก่อ อันนี้ภาษาล้านนามันเป๋นอย่างอี้นะครับ เปิ้นก็เขียนกำว่าอย่างอี้นะครับ เอาตั๋วกะมาเขียนนะครับ มา ตั๋วกะมาเขียน มันก็อันไม้ก๋อเข้าไปมันก่อนะ ก็ใส่ไม้ยอเข้าไปมัน มันก้อนะครับ มา ก้อเสียงโทปกติ หันก่อ แต่เวลาอ่านนะ มันอ่านเป๋นเสียงเอกนะครับ ก็อย่างเงี้ยนะครับ มันเพราะว่ามัน มันจะเป๋นเหมือนกับไอ้ ไอ้ว่าก่อ อันกำนี้นะครับ หันก่อ อ่า ก็ ก็ว่ากั๋นไปแล้วก็มา มันโบราณเปิ้นเขียนมาอย่างอี้นะ ก็ ก็มานะครับ มา อันนี้แม้ อันนี้ว่าก่อแล้วนะครับ หันก่อ แต่โบราณเฮาไปปะแล้วเปิ้นจะ เปิ้นจะคำเขียนเป๋นตั๋วพิเศษนะครับ เปิ้นจะลบตั๋ว อ่า อันอากั๋นย้อนนี่ แล้วก็ไม้เยาะนี่เปิ้นบ่เอา เปิ้นใส่กับไม้ก๋างมนนี่ตั๋วเดียวนะครับ หันก่อ อ่า เปิ้นจะใส่ไม้ก๋างมนนี่ตั๋วเดียว แล้วก็หันก่อ อย่างเงี้ย อ่า เฮาไปปะในโบราณนะ เปิ้นเก๊าเหง้าแล้วเปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะครับ อ่า เขียนว่าก้อเนี่ยนะ แต่ว่าอ่านจริงๆ แล้วอ่านออกเสียงก่อ หันก่อ ก็ อันนี้มันเป๋นลูกเล่นของโบราณนะครับ อ่า ก็นะครับ ก็มา ก็มา มานี่มันยากแล้วครับ ตั๋วมะไม้ก๋าได้แล้ว หันก่อ มา ก็มาได้เลยไหม ก็มา ก็มาหรืออ่านเป๋นในสำนวนค่าว สำนวนกะโลงนะ เปิ้นอ่านว่าก็มา <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ อัน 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 อ่า โบราณถัดมานะครับ อ่า รุ่นหลังๆนะ เปิ้นก็เขียนว่า เปิ้นบอกว่าเขียนอี้มันยาวไป มันเปลือง ใบลานปั๊บสานะ พื้นที่มันน้อยนะครับ เปิ้นจะห่วงใบลานปั๊บสา เปิ้นนะ มัน มันทำยากนะครับ อ่า มันก็อย่างว่านะ ใบลานมันมีน้อยนะครับ อ่า ในล้านนาของเฮาอะ อ่า มันก็เลยเปิ้นเอายุบรวมกั๋นเนี่ยครับ อืม หื้อมันเป๋นตั๋วพิเศษเหีย เปิ้นบอกก็เขียนเต้าอี้นะครับ เอาตั๋วกะมานะครับ อ่า เอาตั๋วมะเนี่ยมาซ้อนไว้ลุ่มนะครับ อ่า เป๋นตั๋ว อ่า นี่หันก่อ เป๋นตั๋ว ตั๋วเอามาซ้อนไว้ลุ่มนะครับ มันบ่ใจ้ตั๋วซ้อนบาลีนะครับ <laughs> อันนี้มันเป๋น เอ่อ เป๋นซ้อนแบบ เอามาไว้ตังลุ่มนะครับ บ่ใจ้ซ้อนบาลีนะครับ อัน อ่า อ่า ไม้ ไม้ก๋างมนนะ เปิ้นก็เอาไว้เหมือนเดิมนะ หันก่อ อ่า ไม้เหมือนเดิมนะ ไม้ก๋า อ่า นี่ไม้ ไม้ก๋าก็ใส่ไม้ก๋าไป อ่า ได้เลย หันก่อ กำพิเศษ กำว่าก็มานะครับ ก็มานั่นแหละ อ่านว่าก็มาเนี่ย อันตั๋วนั้นก็ อ่า ก็มา อ่านว่าก่อมานะครับ หันก่อ อ่า ก็อย่างเงี้ยนะครับ อืม มันก็บ่ยากนะครับ ภาษาล้านนาก็เขียนได้สองแบบเนี่ยนะ ก็มาเนี่ย อ่า นิยมเขียนกั๋นแบบสองแบบเนี่ยนะ จะเอากำเต๋มก็อย่างอี้นะครับ แต่มันก็ยังว่าตั๋วก็นั่นมันก็มาต๋ามตี้ผมอธิบายไว้ฟังนั่นแหละครับ อืม อ่า มันจะยากต๋อนตี้ว่าเฮาจะไปขยายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวย แต่มันยากต๋อนนี้แหละครับ เพราะว่าภาษาล้านนาของเฮาเนี่ยมันเป๋นภาษาตี้มันต๋ายไปแล้วนะครับ อ่า คนตี้เปิ้นเฮียนภาษาล้านนามาน่ะ มันมีน้อยนะครับ อ่านออกเขียนได้น่ะ มันมีน้อยนะ ภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ อืม เพราะฉะนั้นเฮาจะไปอธิบายความหื้อคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนะ เฮาต้องใจ๊ภาษาอื่นๆนะครับ มาเทียบเคียงนะครับ มา ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นแหละครับ ภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาตี้สุดก็คือภาษาไตนะ ภาษาไทยนะ เพราะว่ามันเกิดจากตี้ป้อขุนรามคำแหงตี้เดียวกั๋นนะครับ อืม ก็ผมเองอะ ผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อ เมื่อป๋ายปี๋สองแปดนะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่านะ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยนะมาปริวรรตเขียนเป๋นอักษรธรรมล้านนานะ หรือ อ่า ภาษาล้านนาเนี่ยนะครับ อืม ก็ทำได้อยู่อันสามแบบนะครับ อ่า หรือสามรูปแบบนั่นนะครับ อ่า แบบตี้นึ่งนั่นนะ เปิ้นจะเอา โอ้ ใจ๊เขียนนะครับ อ่า ใน อ่า บันทึกในเอกสารสำคัญสำคัญ หรือหลักศิลาจารึกนะครับ หันก่อ อ่า ก็เปิ้นจะเอาภาษาไทยเนี่ยมาเทียบ มาเป๋นภาษาล้านนาเนี่ย ทุกอักษรนะครับ ทุกไม้ ทุกเครื่องหมายนะครับ หันก่อ อ่า ก็ อัน ไม้กงไม้กังไหลอย่างนี้มันบ่เอามาหมดหรอกครับอันนี้มันนักลงไปนะเขาบอกเขามายุ่งเขาบอกอู้แล้วเขามาได้ใจนะครับ เขามาอู้ถึงแล้วเขามาอู้ถึงแบบที่สองเลยนะครับอ่าแบบที่สองนะเพิ่นบอกว่านะครับ คือยืมมาอักษรไทยนะครับมาปรับเทียบให้เป็นอ่าอักขระล้านนาตังบนนี่นะครับแม่มาอ่าแล้วก็ประกอบกรรมขึ้นมากับแบบภาษาไทย ผสมประสานกันไปนะครับบางทีไม้หรือสระเนี่ยมันบะตรงบะตัดกันนะในภาษาล้านนาเนี่ยนะครับหรือว่ามันบ่เหมือนกันนะครับมาของไทยของล้านนาน่ะ เปิ้นก็บอกว่าสามารถบูรณะคำศัพท์ได้ให้หน้าตามออกแบบไทยๆนะครับแต่เวลาอ่านนั่นท่าน จะต้องนึกถึงว่าอัน อักษรเหล่านั้นนะก็คืออักขระล้านนานะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะอย่างเช่นตัวนี้ไหม ท่านเห็นเป็นตัวคอควายนะครับอันนี้เวลาอ่านใน ภาษาปริวรรตแบบที่สองท่านต้องนึกว่าอันนี้เป็นตัวกะนะครับ <laughs> อันนี้นะ อ่าเพราะว่าคนอื่นทั่วไปมันอ่านมาเข้ามาอ่านมันก็อ่านผิดอ่านถูกนะครับมันจะผิดเพี้ยนนะครับ คนทั่วไปต้องไปอ่านในแบบที่สามพูดนะเดี๋ยวเขาก็อู้มกำนะครับ เอาเลยนะครับเอาแบบที่สองเลยก่อนก่อนนะครับอ่าแม่เอาตัวคอควายเนี่ยมาเทียบเป็นตัวกะเนี่ยแม่อ่า อันนี้อ่าภาษานาเปิ้น เปิ้นเป็นคำพิเศษนะครับเปิ้น อ่า เขียนว่าก้อนะครับ เขียนว่าก้อนะครับอ่าก้อเห็นไหมอันนี้อันนี้อันก้อมันมาจากคำเหมือนเดิมแล้วนะก้อนะครับมา ก็เฮาก็เขียนให้มันบูรณะคำศัพท์ให้มันเป็นแค่นี้นะครับตัวกะนะครับมันแตนตัวคะเนี่ยแล้วก็ใส่ไม่ย่อเข้าไปนะครับมันก็ให้ออกเสียงโทนะครับ โทปกตินะครับอ่าก็อันนี้ก็อ่านว่าก็ไม่ใช่ข้อนะครับ อ่านว่าก็นะครับอ่านว่าก็นะครับอ่าแต่เฮาอนุโลมนะครับมาฮือบูรณะคำศัพท์ให้เป็น ก็ไทยนะครับ อ่าก็ไทยเพิ่นเอากอไก่เขียนแล้วก็มาใส่เลขแปดเข้าไปบนนะฮะมาอ่านี่ไม่แต่คู่นะครับมา เนี่ยอันนี้ก็ก้อไทยอ่ะอันนี้อนุโลมมาเขียนตัวนี้ได้นะครับ ถ้าจะเขียนตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับอ่าไอแบบที่สองเนี่ย ก็นะครับอืมก็มามามันยากแล้วตัวมะอ่ามอมาไม่กาสระอาเห็นไหมได้เลยไหมก็มานะครับ ก็มานะครับไอตัวที่สองแล้วครับมาตัวที่สองก็ ก็มาเหมือนกันนะครับมาก็มาก็ ตัวกะนะครับมาอันก็นี่ก็มาเยาะนะมาก็ก็แล้วนะครับมา ก็อนุโลมเขียนตัวก็ไทยนะครับก็ไทย อ่ามาก็ห่างมะเนี่ยมันก็โกดมามานะครับอาไม่กาก็อ่า ก็มาใช่ไหมได้แล้วนะก็มานะครับ อันนี้ก็อย่างว่านะ เอาไว้หื้อคนตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ บางทีคนตี้บ่ฮู้ภาษาล้านนามา มาอ่าน จวดเจตอ่าน มันอาจจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ บางตั๋วมันก็อาจจะเหมือนกั๋นนะครับ บางตั๋วมันบ่เหมือนกั๋นนะครับ มา ฮะ เอามาอู้เถิงแบบตี้สามเลยนะครับ แบบตี้สามนั้นเปิ้นบอกว่าอย่างอี้นะครับ คือฟังเสียงภาษาล้านนาตางบน เปิ้นออกเสียงออกมา เปล่งเสียงออกมาเลย โอ้ มาเลยนะ ก็เอาภาษาไทยเขียนไปนั้นนะ ฟังเลยนะครับ ก็มา ก็มาหรือก่อมานะครับ ก็มานะครับ เอาก็มานะ ก็มานะครับ ก็มา ก็ ก็ไทยนะ อันนี้ก็ไทยใช่ไหม อันนี้ก็ไทยแล้วนะครับ มา มา บ่ยากแล้วก็ มอสระอาเนี่ย มา ได้เลยไหม ก็มานะครับ อันตั๋วตี้สองเรา ก็มา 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 ได้เลยเห็นไหม ก็มา ก็มา เห็นไหม แต่เวลาอ่านจริงๆ แล้วในค่าวเขียนอย่างอี้เหมือนนั้น แต่เวลาออกเสียงจริงๆ นั้นนะครับ ตามอันค่าวนะครับ ในบทกวีค่าวกะลงนั่นนะ เปิ้นจะอ่านว่าก่อมานะครับ เห็นไหม ก็สุดแล้วแต่นะครับ ก็มาหรือก่อมานะครับ ก็อ่านกั๋นได้นะครับ หันก่อ ก็เป๋นอี้แบบตี้สองอย่างอี้นะครับ เอาไว้หื้อคนตี้เปิ้นเฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ อันภาษาล้านนาเก๊าเหง้าเปิ้นก็เขียนได้อยู่สองแบบอย่างอี้ในแม่ อันเขียนเต็มกำก็คือก็มานะครับ อันหลังมันก็อันเป๋นกำพิเศษแล้วนะครับ รุ่นหลังๆ เนี่ยเปิ้นก็เอามาผสมกั๋นนะครับ หันก่อ กำว่าก็มานะครับ ก็เขียนได้สองแบบนี้นะ ขอให้ท่านไปพิจารณากั๋นนะครับ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ